ในการสู้รบทางอากาศของสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องบินลำหนึ่งสร้างชื่อจะเป็นหัวข้อสำคัญทุกครั้งที่พูดถึงการรบอันดุเดือด P ห้าสิบเอ็ด Mustang คือเครื่องบินซึ่งรวมไว้ด้วยความเร็ว ความสามารถทางการต่อสู้และอาวุธ ท่านจะได้ชมภาพจากห้องนักบินในขณะที่นักบินเครื่องมัสแตงทำการดวลกับเครื่องบินรบที่ดีที่สุดของฝ่ายอักษะ ทั้งในสมรภูมิยุโรปและแปซิฟิก ทั้งเครื่อง เอ็ม อี หนึ่งศูนย์เก้า เครื่องซีโร่และแม้แต่เจ็ตของเยอรมัน ซึ่งจะยืนยันว่ามัสแตงคือเครื่องบินรบของอเมริกาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ เชิญพบกับการต่อสู้ เรียนรู้ยุทธวิธี และได้เห็นภาพสดๆของการสู้รบอันดุเดือดของ P ห้าสิบเอ็ด Mustang